ขอเปิดเผยว่าพิจารณาตัวเองได้ว่าบางทีก็อาจจะผิดแต่ให้รู้ว่าผิดถ้าเขาบอกว่าพิจารณ์พระเจ้าอยู่หัวว่าผิดให้ขอทราบว่าผิดตรงไหนถ้าไม่ทราบเดือดร้อน ฉะนั้นก็ที่บอกว่าการวิจารณ์เรียกว่าละเมิดพระมากษัตว์ละเมิดให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละเมิดผิดเขาก็ถูก,ถ,กถูกประชาชนบ่อมคือเป็นเรื่องของ ขอให้รู้ว่าเขาวิจารณ์ย่างไรถ้าเขาวิจาร์ถูกก็ไม่ว่าแต่ถ้าวิจาร์ผิดไม่ดีแต่เมื่อบอกว่าไม่ให้วิจาร์ไม่ให้ละเมิดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญไว้อย่างนั้นก็ลงท้ายก็เลยพระมหากษัตริย์ก็เลยลำบากแย่ yeah, อยู่ในฐานะลำบากเพราะแสดงให้เห็นว่า ถ้าไม่ให้วิจาร์ก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่มันต้องบิจาร์ต้องต้องละเมิดแล้วไม่ให้เลยไม่ให้ละเมิดพระเจ้าอยู่หัวเสียพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนม่ดีซึ่งถ้าคนไทยด้วยกันก็หนึ่งไม่กลา้าสองไม่เอ็นดูพระเจ้าอยู่หัวไม่ ไม่อยากละเมิดแต่มีฝ่ายชาวต่างประเทศมีบ่อยๆละเมิดพระเจ้าอยู่ัวละเมิดเดอะคิงแล้วก็ก็หัวรอเยาะว่าเดอะคิงนี่เดอะคิงของไทยแลนด์คิงของยู่คิงของพวกพวกคนไทยทั้งหลายนีย่เป็นคนแย่ละเมิดไม่ได้ ในที่สุดถ้าละเมิดไม่ได้ก็เป็นคนเสียเป็นคนที่เสียฉะนั้นก็บางโอกาสกว่าขอให้ละเมิดจะได้รู้กันว่าใครดีใครไม่ดีนี่พูดเลยเถิดพูดมากไปแต่บ่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่ได้มีความผิดคนที่นึกว่ามีความผิดพยักหน้าพยักหน้าว่ามีความผิดจริงๆความจริงเขาไม่มีความผิดคนที่มาก่อนนมีความผิดแล้วตัวที่คนที่พยักหน้าเนี่ยไม่ได้แก้ไขีผิดตรงนี้ ไม่ได้แก้ไขลบลบความรับผิดชอบมันเป็นอย่างนั้นคือมันในเมืองไทยนี่คนไหนที่ทำอะไรไม่เคยเขาร้องคอยร้อยก็ลาออกลาออกแล้วไม่มีอะไรผิดเลยแม้จะทำอะไรผิดอย่างมาก ถ้าเป็นข้าราชการก็เรียกเขาเขากระทรวงขากระทรวงเขาเขากรุงเทพแล้วก็หมดเรื่องน,นั้นๆที่มีเขาคุกนี่พูดอย่างนี้ชักจะหนักจใจคาว่เาเรียกเขากรุงเทพแล้วเขาคุกแต่มี เกิดเรื่องเข้าคุกแต่ยังไงก็ตามเข้าคุกแล้วถ้าเป็นการละเมิดละเมิดพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เองเดือดร้อนเดือดร้อนหลายตามทางหนึ่งต่างประเทศก็บอกเมืองไทยนี่พูดวิจารณ์ก็จะพระมหากษัตริย,รย์ไม่ได้ว่าวิจารณ์ไม่ได้ก็ ก็เข้าคุกมีที่เข้าคุกเดือดร้อนกับพระหักศักดิ์ต้องบอกว่าเข้าคุกแล้วต้องให้อภัยบางทีเขาด่าเราย่งหนักหนักด่าเราอย่างนักนฝร,รั่งเขาบอกว่าในเมืองไทยนี่พระหักษัตริ์ทุกทุกดา่าเข้าคุกที่จริงควรจะเข้าคุกแต่ว่า เพราะฝรั่งบอกอย่างนั้นก็ไม่ให้เขาไม่มีใครกล้าเอาคนที่ดา่าพระมหากษัตริย์เขา้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อนเขาหาว่าพระมหากษัตริย์เป็นเป็น,ปน,ปนคนที่ไม่ดีอย่างน้อยน้อยที่สุดก็เป็นคนที่จักรจี้คือจักรจี้ ใครมันาว่าอะไรสนิดก็บอกให้เขาคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เขาคุกตั้งแต่สมัยราชการก่อนๆเป็นกระบฏก็ยังไม่จับใส่คุกไม่ลงโทษราชการที่หกท่านไม่ลงโทษไม่ได้ลงโทษผู้ที่เป็นกระบฏ มาจนกระทั่งถึงต่อมาราชการที่เก้าเนี่ยใครเป็นะบฏซเ่งก็ไม่เคยมีแท้ๆท,ที่จริงก็ทำแบบนดียวไม่ให้เขาคุดให้ปล่อยหรือถ้าถ้าเขาคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เข้าคุกก็ ไม่ไม่ไม่ฟ้องเพราะว่าเดือดร้อนผู้ที่ถูกด่าเป็นคนที่เดือดร้อนอย่างที่ถูกที่คนที่ละเมิดพระมหากษัตริย์นั่นน่ะแล้วก็ถูกทำโทษไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อนพระมหากษัตริย์เดือดร้อน อันนี้ก็แปลกคราวนี้นักกฎหมายก็ชอบให้ให้ฟ้องให้จับเข้เขาคุกอันนี้นักกฎหมายก็สอนสอนนายกบอกว่าต้องต้องต้องฟ้องต้องต้องโทษก็นี่ขอสอนนายกว่าใครใครบอกว่า ให้ลงโทษอย่าลงโทษเขาลงโทษไม่ดีลงท้ายไม่ใช่นายกเดือดร้อนแต่พระมหากษัตริย์เดือดร้อนอาจจะอยากให้พระมหากษัตริย์เดือดร้อนไม่ไม่รู้นะเขาทำผิดเขาด่าในเขาด่าพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้ พระมากสัตว์เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าใครมาด่าเราชอบไหมไม่ชอบแต่ว่าถ้านายกเกิดเกิดให้ลงโทษแย่เลยแล้วนักนกฎหมายต่างๆก็จะให้ลงโทษคนที่ด่าในคนที่ดา่าพร,ระมหารัตา์ทำไปทำมาเลย เต่ต้องเอาว่าเขาดา่านายกถ้าด่านายกนายกเดือดร้อนไหมไม่ควรจะเดือดร้อนแต่ถ้าด่านายกพระมหากษัตริย์ก็ไม่ไม่เดือดไม่เดือดร้อนเพราะว่าเป็นเรื่องของนายกแต่ถ้าเขาดา่าพระมหากษัตริย์นายกเดือดร้อนเพราะว่า ต้องเป็นคนจัดการมันยุ่งอย่างนี้กฎหมายแล้วก็ก็สอนสอนนายกไปอย่างนั้นสอนนายกว่าใครใครมาด่าเราเราต้องด่าเขามันม,มันไม่ดีนี่พูดชักจะไม่ดีเพราะว่าชักจะเป็นส่วนตัว แว่เราเองก็ไม่ไม่ขอบอกว่าควรจะทำอะไรควรจะรู้น้ากฎหมายก็ต้องรู้ว่าทำอะไรถูกอะไรผิดไม่ต้องพูดทุกวันทุกวันทุกวันที่จริงเขาไม่ได้พูดทุกวันแต่เขาทำเทปเอาไว้หรือทำดีบีดีแล้วก็แจกทั่วแจกทั่วให้ ลงทายคนก็ฟังดูเขาเอื้อมกันนะที่ไปแก้แก้ตัวแทนนายกวันนี้เราขึ้นมานี่เราแก้ตัวแทนนายกเพราะว่านายกไม่ผิดนายกทำได้ทุกอย่าง